สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนสมองสบอน ช่องบ่าวโมเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามเด้อบ่าวโมจะมื้อนี้ พาหาเฮ็ดพี่น้องเลาะป่าจักสิได้จังไดไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ได้หยังก็เอาเพิ่นว่า เอาเบิดซุอย่างที่เห็นขวางหน้า ดอกบัวยามเช้าพี่น้อง โอ้ กบน้อยป๊าดโต เขาไผคือมางามกระโดะใส่จนเพียงตบเอิก ว่างแห่งท่วมหัวไปเลย ความงาม เพิ่นสิพาเข้าป่าเพิ่นว่า เห็นหยังก็เอาจักสิได้พี่ซังมื้อนี้ ไปสองคนอ้ายน้อง กล้องก็อยากสั่นแหน่เนาะพี่น้องเนาะ มือยังบ่นิ่งปานใด พาเลาะเข้าป่าพู้นแหละ ไปเลยเลย ได้เสียมกับกระตาผู้ละอัน พาขึ้นโคกเพิ่นสิไปหาพี่ซัง โอ้ ตัวทงนาบ้านนอก เอาทุกอย่างที่ขวางหน้า มือก็อยากสั่นมันทางบ่ดีมันอยากพลาด เขาหน้าหน้าตีนบ้าน หน้าหลุมบ้านพี่น้องงามบ่ดี แถวนี้ โอ้ บ่าวโมเพิ่นย่างก่อนเพิ่นว่า ยามเช้าก็บ่เช้าปานใด ประมาณเจ็ดโมงตอนนี้ ขึ้นไปนี่แม่นบ้านเราเองเนาะ ไปเขาไปพู้นมันป่า ตอนนี้เราได้มาฮอดป่าแล้วเนาะพี่น้อง ฮอดป่า แต่ยังบ่ได้ฮอดป่าที่เราสิไป ป่าที่เราสิไปยังอยู่ภาคหน้าทุ่งนะไปอีกเนาะ เดี๋ยวไปติดตามชมกันต่อไป โอ้บ่าวโมเพิ่นย่างก่อน นี่ ทั้งย่างทั้งถ่ายเนาะ บ่าวโมเพิ่นยืนเบิ่งหยังเนาะ เบิ่ง ป๊าดโธ่ ห้วยบ่นี่ ส่ำเซแหล้วพี่น้องความใหญ่ ห้วยลาด เขื่อนนาโมงเพิ่นว่า เขื่อนบ้านนาโมง สิกลายเป็นเซเลย ความใหญ่ โอ้ ป่าถ้าจะไปมันขวมหน้าธงเขียวๆขึ้นไปเนาะ ตะกี้มันไต่ขั้นนั้นนั้นไปเดียวนี่ไต่ไปบ่ได้มันขาด เดี๋ยวถ้าเบิ่งต่อๆไปพี่น้อง ตอนนี้เราได้ลงมาแต่ตะพังแล้วเนาะ เนื่องจากว่าถ่ายบ่ได้ตะพังมันสั้นโพด เดี๋ยวๆ ทางย่างบ่ดีปานใด กล้องมันเลยอยากสั่นๆนะพี่น้อง ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อ โอ้ย ตะกี้บ่ได้กว้างปานนี้เลยพี่น้องเอ้ย มาปีนี้ให้ก็กว้างเขากว่าอีก เนื่องจากมันมีคันปลายคันปลายตันน้ำ คันปลายขาดแห้งก็กว้าง เพิ่นสิขวมน้ำเนี่ย บ่าวโมขวมน้ำไปก่อนเลยพี่น้อง ตอนนี้เราได้มาฮอดป่าเห็ดแล้วพี่น้อง ตอนนี้ได้มาฮอดป่าเห็ดแล้ว หาก็ได้จิโร่ตัวเดียว ไปหาบ่าวโมก่อนเพื่อไปเห็นเห็ดเพิ่นว่า โอ้ ยุงหลายอีหลีนี่
เอาเห็ดปวกเลยพี่น้อง
มาเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเห็ดปวกพี่น้อง
พี่น้องเห็ดปวกกัน
ไปเบิ่งก่อน
เห็ดปวกกระโมงใหญ่ๆพี่น้องเลย น้อยเดียว
ใช้เห็ดปวกนะ
เห็ดปวกก็บ่หลาย
มาฮอดป่าก็เห็นเลย
โอ้น้อยแท้เห็ดปวกกับพี่น้องเลย
อ๋อ นี่เด้ เห็ดปวก เดี๋ยวบ่หลายไปเลยเนาะ
พอได้เก็บเห็นไหมกะ
บ่ได้เก็บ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 
เออ เออน้ำปัก เก็บสกัดตาก็จะหวานนี่
ของเอากิโลใส่ก่อน นักได้กิโลตัวเดียว กิโลก็อึดขนาดพี่น้องเลย บาโมเพิ่นเก็บนะ ถอดแล้วเลยแหล้ว
ถอดเอาเนาะพี่น้องเลย
เห็ดปวกเห็ดปวกจิกกว่านี้ฮะ
แม่นเห็ดปวกจิกเห็ดปวกน้อยๆอ้าวแต่
เกิดหมู่บ่ใหญ่เนาะเห็ดปวกนะ
โอ้โหใหญ่แล้ว
หาไปเลยพี่น้อง เห็นอิหยังเอาอันนั้นเอาเบิดทุกอย่าง ที่กินได้
อ้ายา
ดอกจูมันก็ซับเอาติ ดอกบานมันจึงดึงเอาเลย นี่ หมูน้อยๆ สิหานไปเรื่อยๆเลยสองคน ทีมงานทีมงานข้าเวียกทีมงาน บ่าวนิวสาวนาเพิ่น เลยได้มากันสองคน ป่าหกนี่บ่มีทางสิไป ยุ่งก็หลาย เบิ่งเบิ่งข้างนี้ก่อน ข้างนี้ก็โอ้ดอกใหญ่อยู่นะข้างนี้ จำหน้าก็เกิดไปจักพวกนี่
มันกำลังออกพี่น้อง
นี่
ต้องจูม
นี่แต่ดอกจุ่มๆเลยนี่ ดอกใหญ่ๆนี่นี่ นี่ซัมนิโป้ ทางนี้อยากบานเลยทางนี้ เก็บเก็บ
เนาะ
นี่เป็นเก็บเห็ดก็สิแล้วเลยเนาะ เหลือสองสามดอก ฝากติดตามต่อไปเนาะพี่น้องว่าเราสิได้อยู่บ่หรือสิได้เท่านี้บ่หรือว่าสิได้หลายกว่านี้ ติดตามชมต่อต่อไป ที่เราก็ฮักได้ตัวเดียว เนื่องจากว่าหาควาย บ่เห็น หรือว่าจิหล่อบ่มี เพิ่นว่าเจออีกแล้วเพิ่นว่าใกล้ๆกันเลย
เจออีกแล้วพี่น้องเจออีกแล้วหมานคักเมื่อนี้ห้างมาโพด เก็บงูใหญ่ขนาดพี่น้อง
ห่างกันบ่ไกลปานใดประมาณ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเก็บมากันดอกงามๆบาทนี่
สิบโยบ เพิ่นว่ามีแต่ดอกงามเบิ่งเบิ่งไปเบิ่งก่อน
มานมาน รอแต่มานคุณว่า
บ่รอแต่มาน ปาดโตมาเพาะตัวนี้
ผมสิเก็บพี่น้องเลยบาทนี่มาเก็บเฮ็ดนำกันเลย
แห้งคัก โอ้ เต็มเหงาไม้เลย เก็บหมูนี่แหละอย่าได้โกโฮมอยู่เพิ่นว่า มันเต็มกระตาเบ้อ
กระตาก็มาใหญ่พุ
กระตาน้อยนี่เก็บหมูเมื่อกี้นี่ก็ได้ถั่วเลย เบิ่งเบิ่งสิพาพี่น้องไปหาหอมหอมขาง
ครับพี่น้อง
ขางเอาใหม่ก่อน
น้องแท้เก็บเห็ดปวกพี่น้อง
สิหาเบิ่งขางทางนั้นก่อน มีแต่ป่าพี่น้องมันย่างยาก มีน้ำพร้อมโอ้ เบิ่งทางนี้ แม่นเบิดเห็ดนี่แถวนี้ดอกขาวๆน้อยๆ โอ้ โอ้เบิ่งไปเบิ่งขางนะก่อน ให้บ่โม่เก็บทางนี้
ทุกคน เต็มตาไปเท่แน่เลย
เต็มตาเพิ่นว่า
ตากับมาน้อยพุ
เต็มตาก็ใส่ถุงยางนี่ บุป่ามา กล้องเลยอยากสั่นแน่
กล้องกระสั่นนี่เด้อพี่น้องเด้อ
อ๋อโคกอะลีน เห็ดปวกนี่มันเป็นดอกบัวใหญ่เนาะ
โอจิก
หลายเติบเนาะพี่น้องหมู่นี่ มีทั้งบานทั้งจูม จูมก็มีนะ
มีเบิด
หลายขนาด เลือกเก็บ หมู่ใกล้ๆกันบ่ไกลกันบ่ได้ อาจจะเป็นหมู่เดียวกันบ่จัก ยุ่งหลายอีหลี เสือแขนยาวเอาบ่อยู่ เฮ็ด เออ เก็บหมู่นี้แล้วจักเพิ่นสวนได้นะเพิ่นสิไปต่อหรือเพิ่นสิกลับบ้าน ยังบ่รู้ได้แต่เพิ่นสิว่า
เรียบร้อยไปต่ออีกพี่น้องเลย
ไปต่อเพิ่นว่า ไปนะเพิ่นเป็นมือกล้องให้เพิ่นมื้อนี้ ยังจะบ่มี ซักบ่มีอันนั้นมานำ ทีมงาน
เอามีทีมงานมานำผู้สิม่วนพี่น้องมื้อนี้
โอ้
ทีมงานเนี่ยอภิ
ทีมงานบ่าวนิวได้ไปเกี่ยวหญ้าให้งัว แต่เช้าๆเพิ่นว่า
อ้าย
เอาทุกอย่างมามื้อนี้
เออแต่
เห็นเห็ดเอาเห็ดเห็นจิโร่เอาจิโร่ เรื่องสิเก็บ ซอยบ่าวโมก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มันสิสวย หลังจากที่เราเก็บเห็ดหมู่นั้นแล้วพี่น้อง มาเห็นอีกวางนี่สองสามดอกบ่หลายปานใด นี่บ่าวโมกำลังเก็บอยู่
โอเคพี่น้อง
นี่เห็ดเราเก็บตอนนั้นแล้วเนาะ เห็นมาวางนี่สองสามดอกหมู่บ่ใหญ่วางนี่ นี่นี่เห็ดนี่แหละพี่น้อง เห็ดหยังเห็ดตาบตัวนี้ ปาดโถ นี่ เห็ดตาบใหญ่ มันหากำลังเกิดนี่ โอ้ ดอกจูมมันพี่น้อง มีดอกเดียวบ่วะ โอ้นี่นี่ดอกนี้ดอกน้อยนี่ นี่ สองดอกโพนน้อยตัวนี้ บ่โม่ยังหานะ หาสองมาอีกก่อน อ่าเห็นอีก คือสิเบิดตัวนี้แล้วพี่น้อง เห็ดตาบ สองดอกเขานี่ นี่ เกือบเต็มตา พอตาน้อย
ตามมาหน่อยพวก
ว่าหาต่อไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง ยังบ่หยุดส่ำนี้เพิ่นว่า หาไปเรื่อยๆ
เห็นแต่ดอกเดียวบาดนี้
มาบาดนี้ว่างนี่เห็นดอกเดียวเพิ่นว่า ใส่ดอกเดียวก็ได้
อืมดอกเดียวพี่น้อง
ดอกเดียวก็หากำลังจูม
ดอกจูม
ดอกใหญ่ได้ว่างนี่
เจ้าเฮ็ดหมู่เดียวกันจังบ่จักบ่แม่นแล้วเนาะ
บ่แม่นดอกมัน
สิใหญ่เด้
มันไกลกันเติบเด้ หาไปเรื่อยๆ หลังจากเรา หากันมาเนาะก็มาเพาะอีกแล้ว
พี่น้องหมู่บ่ใหญ่มันได้แต่นี่ก็ พ่อแต่หมู่นี้เนาะ
อืม
สิเต็มตาเลยแหละเอามาตาหน่อยพวกพี่น้องเอ้ย
เอาลังบอนเก็บบอนละดอกสองดอกมาพี่น้องเอ้ยครับบ่ได้สู่ตามันน้อย หลังจากเข้ามาหามาหามาเรื่อยๆ ได้มาเพาะอีกแล้วหมู่หนึง เฮ็ดอันนี้มันสิเป็นเฮ็ดหมู่ใหญ่ไปได้เนาะพี่น้อง เก็บหมูนี่แหละเอานะสิเต็มตานะคิดว่า กำลังบานก็มีจุ่มก็มีแถวนี้
มา
หมูกำลังเก็บ
พี่น้องหมู่อ้าวบ่สิมา
เฮ็ดปวก
ใส่มือบ่ใส่เสียม
มือเราแล้วมันอยากบานเลยเด้ โอ้กระตาหน่อยเต็มตาเลย ติดตามต่อๆไปเรื่อยๆพี่น้อง ว่าเราสิเต็มตาหรือบ่มื้อนี้หรือว่าสิแนวใด กิโลหาก็ได้ตัวเดียวบ่ได้ขุดเลยบ่เห็นควายมัน
เล่นเอาควายดอก
เห็นหยังนะฮะ เพิ่นว่าเพิ่นสิเก็บผักติ๋วเนาะพี่น้อง เก็บผักติ๋วไปใส่
ก็เพียงก็ผิดเพียงเพียงเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามฝากโม่เด้อพี่น้อง
เพิ่นสิเก็บผักติ๋วไปใส่แกงเห็ดนี่เห็ดเฮาเนาะ
ฝากติดตามชมคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง
เบิ่งดูมีหยังอยู่ในของนี่
โอ้ย มีหอยสองหน่วย
นี่หมากหอยกับกิโลเนาะ บ่าวโม่เราเป็นคนหมานหอยเราอะ ได้หอยสองหน่วย เฮ็ดเฮาก็ได้พอดีเต็มตาเลยพี่น้องเอ้ย มาเฮานี่ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องบ่าวโมเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้อง